เขาเอิ้นว่านางอิหยังน้อ นั่งไห้อยู่อันนั่นแหม เขาเจ้าเอิ้นนางสีดานั่งไห้อยู่เทิงอันเขาเอิ้นกุฏิน้อยเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเฮือนน้อยแหมพี่น้อง เฮ็ดเป็นเฮือนน้อย บัดนี้เขาก็เลยว่าหันหลังมาหม่องหนึ่งก็เป็นรูปหันหลังใส่กันจั่งซี้ แม่นคือคำเพิ่นว่าอีหลี ข้อยก็ได้ย่างจากบ้านมาตั้งแต่พุ้นจนเฒ่าคุมื้อนี้ ก็บ่ได้กลับคืนไป ผัวก็เอาเมียใหม่ ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ บ่ได้คืนไปหาเขาจักเทื่อ เพราะว่าเขาเมียใหม่เนาะ แต่ว่าหั้งบ่ทันได้หย่าทะเบียนสมรสกันเท่าคุมื้อนี้ ข้อยก็ตัดสินใจหนีเป็นเด็ดขาดเลยบัดนี้ ตัดสินใจหนีเลย ข้อยก็บอกเขามาหย่าข้อยอยู่ แต่ว่าเขาบ่มาหย่าข้อย บ่ได้หย่ากันจักเทื่อ บ่ทันหย่า ตอนข้อยมานั่น เจ้านายข้อยเคยบอกอยู่ว่าฟ้องหย่าบ่ว่าซั้น เขามาให้ว่า อันอิหยังเกาะ เขาเอิ้น อันอิหยังล่ะ เขาว่าเมีย อันผัวมีเมียใหม่นอกใจ เราสามารถฟ้องได้นะ เพิ่นว่าเพิ่นสิออกค่าฟ้องค่าหยังให้ ข้อยเลยว่า โอ๊ย บ่ฟ้องดอกว่าซั้น เอาแต่เขาสิมักกันให้เขาเอากันโลดซั้น เขาสิเอาจั่งใดก็เอาโลด ข้อยบ่ไปฟ้องผู้ใดดอก คันฮอดยามหย่าก็มาหย่าข้อยโลด ข้อยก็บ่ว่าดอก ข้อยก็ไปหย่าก็บ่หย่าให้ข้อยจักเทื่อเท่าปานนี้ เมียใหม่เขาก็จำให้มาหย่าข้อยอยู่ แต่ว่าผัวข้อยบ่หย่าให้ข้อย ผัวข้อยบ่หย่าให้ข้อย ข้อยก็เลยเลยตามเลย เฮาก็บ่ได้เอาผัวใหม่เนาะ ก็เลยเอาเลยตามเลยเท่าคุมื้อ คันมื้อใดอยากหย่าข้อยก็ไปหย่าให้คือเก่าล่ะ ข้อยบ่ยากบ่แค้นดอก ประสาหย่ากันซื่อๆ ข้อยบ่เรื่องมากซ้ำดอกพี่น้อง คันอยากหย่าก็มาหย่าข้อยโลด ข้อยบ่นำหึงนำหวงนำอันนั้นดอก บ่แม่นว่าผัวควงผู้ใหม่แล้ว ไปเห็นเขาควงกัน ไปเห็นเขาอีออดอีแอดนำกันแล้ว <laughs> น้ำตาตกในท้องเป็นลมอยู่บ่ไหวเด้ <laughs> ข้อยละบ่เป็นจั่งซั้นดอก <laughs> เพราะว่าคันว่าบ่เอาแล้วก็คือบ่เอาเนาะ เอามาก็บ่มีความหมายดอก คนบ่ซื่อสัตย์กับเราพี่น้องเอ้ย หว่างอาทิตย์ก่อนนั่นข้อย คันแม่นซาบ่ อันข้อยไปบ้านข้อย เอาลูกไปส่งพ่อเขาเนาะ ผู้ลูกอยากกลับไปบ้านไปเฮ็ดไร่ เพราะว่าข้อยก็ให้ลูกไปเฮ็ดไร่ เพราะว่าข้อยมีไร่อยู่เนาะ ข้อยมีไร่อยู่ เพราะว่าข้อยซื้อไร่ไว้ ก็เลยเอาไปส่งบ้านพ่อเขาล่ะ ไปส่งบ้านเขา เมียใหม่เขาก็อยู่หั่น ก็คุยกันธรรมดา คุยกันดีๆ ล่ะ พ่อใหญ่นายร้อยลาวว่า เจ้าคือบ่เว้านำผัวเจ้าแหน่ ผัวเจ้าอยากเว้านำอยู่พะนะ โอ้ย ข้อยบ่เว้าดอก บ่ไปเว้าอันนั้น โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ข้อยไปเก็บผ้าก่อนเด้อ ฝนตก เดี๋ยวข้อยมาเว้าให้ฟังใหม่อีก ฝนตก ฝนตก ไปเก็บผ้าก่อน โอ้ย ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ซักผ้าซุมนั้นอยู่ เหลืออยู่สองสามตัว ผ้าบ่ทันซักกับผ้าเจ้าของนำ ว่าสิซักก็บ่ทันได้ซักอยู่ โอ้ย ผู้ใดน้อมาให้กำลังแรงใจ สวัสดีเด้อ คุณนั่น อิหยังน้อนี่เนาะ คุณไนติ คุณไนติพี่น้องเอ้ย 1123 ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ เอาไว้ ป้าเดือนก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าป้าเดือนสิมาเล่าประวัติชีวิตป้าเดือนให้ฟัง ป้าเดือนสิเว้าเรื่องตลกให้ฟังพี่น้อง เว้าเรื่องเมียน้อยกับเมียหลวงให้ฟัง เมียจดทะเบียนกับเมียบ่จดทะเบียนให้ฟัง เดี๋ยว <laughs> ผู้ใดอยากเว้าอยู่นะ ผู้ใดอยากฟังเข้ามาฟังเด้อ ป้าเดือนสิเว้าให้ฟัง <laughs> บ่เว้าผู้อื่นดอก เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เว้าผู้อื่นบ่ได้ เดี๋ยวเขาสิฆ่าทิ้ง